ป๊าด หมู่นี่แม่ หมู่ใหญ่ขนาดเลยค่ะพี่น้อง แม่มัน หมู่บักใหญ่เลยค่ะ โอ๊ย สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ยายนงก็มานามาเก็บเห็ดอีกค่ะพี่น้อง บ่รู้สิหมานบ่ มื้อคืนนี่ฝนตกค่ะ ฝนตกแฮงๆ มื้อคืนนี่นะคะพี่น้อง ก็เลยสิมาเก็บเห็ดลองเบิ่งอีกว่ามันเห็ดสิออกบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันค่ะ นะคะ ข้างหลังยายนงนี่สิเป็นป่าอันป่าต้นยูคานะคะ แล้วก็สิมีอันนำคันคูนาค่ะพี่น้อง คือแต่ก่อนไอ้งวดที่แล้วยายนงก็มาเก็บช่วงอันฝนตกนะคะพี่น้อง งวดก่อนนั่นเห็ดก็ออกหลายค่ะ มื้อนี้ก็มาเก็บอีก มันสิออกบ่ มาลองเบิ่งค่ะ ลองหาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดนำกันค่ะ ไปลุ้นนำกันเนาะค่ะ เอ้า ย่างมาก็มาพ้อเห็ดอันดอกบานเพอเวอร์ค่ะพี่น้อง อะ บ่ทันใส่ถุงมืออยู่ เก็บก่อน มันพ้อก่อนเนาะค่ะเนาะ อุ้ย เห็ดอันนี้คือเห็ดอัน เห็ดแถดเห็ดท่าค่ะพี่น้อง ดอกบานเพอเวอร์อยู่ อ่ะ นี่ค่ะ มีดอกเดียว ไป พี่น้องเข้าป่ากันบาดที่นี่ อ่ะ เอางุ้มไว้ ถุงมือก็บ่ทันใส่อยู่ ไปจ้าพี่น้อง ย่างเข้าป่าอันยูคากันค่ะ ย่างนำทางนี่ก่อน จ้า หม่องมันเคยออก หม่องมันเคยออกคือแถวนี้ล่ะ งวดก่อนเนาะค่ะ ที่ได้กันหลายๆ งวดนี้สิมีอีกบ่ ฝนมันตกแฮงอีหลีค่ะพี่น้อง นี่แถวนี้ล่ะมันหลายแต่ก่อนน่ะ มีบ่น้อมื้อนี้เนาะ คือแม่นมันสิบ่ออกอีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน หาเบิ่งกันเนาะ โอ้ โอ้ย ขวม โอ้ย โอ้ย อุ้ย มีอีหลีค่ะพี่น้อง อ้าว นี่เกือบแม่นข่อยเหยียบ แม่มัน พี่น้อง ปาด เบิ่งค่ะพี่น้อง ไผเห็นไป เห็นนำข่อยบ่ค่ะ แม่มึง พุ้นจ้ะพี่น้อง ว้าย พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง เพิงฟ้าออกมาพุ้นน่ะ แม่มึงหั่นน่ะ อยู่ป่าหญ้าค่ะ ข้างคูนี่ แม่มันพี่น้องจ๋า มาเก็บซอยกันเด้อบาดทีนี้ ข่อยพ้อแล้วจ้า ปาด วานสิบ่ออก โอ้ย โทษเด้อจ้า แม่นี่ดิ เบิ่งแน่พี่น้อง นึกว่าสิบ่ออก มันออกอีหลีค่ะ ว่าแล้วว่าฝนตก แม่มึงเบิ่ง พี่น้อง อย่าฟ้าวเด้อค่ะ ข่อยตั้งท่าดีๆ ก่อน ข่อยตื่นเต้นมันหลายหลาย นี่พี่ พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ แม่ พุ้นน่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่เลยจ้ะพี่น้อง มันอยู่ข้างคูนาแล้วมัน โอ้ย มันสิลงไปมันก็เป็นขี้ตมเลยค่ะพี่น้อง อึ๊บ แม่มึง นั่นน่ะ นี่ สิออกบานแล้วค่ะพี่น้องจ้า ไว้พุ้นก่อน ค่ะพี่น้อง มีอีกบ่หม่องนี้ นี่ข้างในพุ้น พุ้น ใต้พุ้น โอ้ย จ้ะพี่น้องนี่ ป๊าดทิโท หม่องนี้แม่มาโพดแท้ ออกคักออกแน่ อุ้ย หญ้าก็แฮงหก ขออภัยเด้อ ข่อยก็สั่นๆ ค่ะพี่น้อง อึ๊บ งามบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ เป็นสั่นๆ จังใดบุ เห็นเห็ดแล้วก็ได้ ตื่นเต้น โอ้ มาเก็บเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดซอยกัน หลายคักหลายแน่ นี่จ้ะพี่น้อง กำลังงามงาม เบิ่งแน่ ดอกกำลังงามเลย มันหังอันแกะยากจักหน่อยนี่ นี่ เห็นบ่ เพราะว่ามันอยู่กอหญ้าค่ะ อยู่กอหญ้าหนาเนาะ โอ้ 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 ข่อยสิล้ม ข่อยสิมื่นลงคลอง ป๊าด พี่น้องเบิ่งเลย ก็เฮ็ดดีๆ ก่อน มันออกเพิงฟ้าออกเพิงดินออกไหมค่ะ นี่จ้ะ ป๊าด หมู่นี่แม่ หมู่ใหญ่ขนาดเลยค่ะพี่น้อง แม่มัน หมู่บักใหญ่เลยค่ะ โอ้ย กำลังงามงามค่ะพี่น้อง เบิ่งเลยค่ะ บ่ โอ้ ข้อยก็สิมื่น ข้อยสิมื่นลงอัน <coughs> คลองน้ำ มันเกิดอยู่ข้างคลองข้างคูนาไหมค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ พุ้น อีกพุ้น พุ้น พุ้น เดี๋ยว เบิ่งจ้ะพี่น้อง หมู่เดียว หมู่บักใหญ่ โอ้ ข้อยสิไปปาดตีนอยู่อัน เดี๋ยวใส่กะต่าก่อน เดี๋ยวไปนั่งปาดตีนเอา เก็บไปซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง มีดก็เอามาอยู่ เดี๋ยวอย่าฟ้าวเด้อค่ะ ข้อยเก็บใส่ตาก่อน เดี๋ยวจะไปปาดตีนทีเดียวก็ได้ดอก มาผู้เดียวค่ะมื้อนี้ ยายนางก็บ่มานำ มื้อลุนสิชวนลาวมาอยู่ยายนางนะ พี่สาวนะ ลาวมักเก็บเห็ดคือกัน นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปอันนั่นเทื่อเดียวเนาะ ให้ข้อยเก็บไปซะก่อนจ้ะ มันก็สิบ่งามปานใดช่วงนี้ เดี๋ยวให้ข้อยไปปาดตีนเทื่อเดียวเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันอยู่นำเหง้ายูคานี่ค่ะ ต้นยูคาเนาะค่ะเนาะ คือเห็ดเผิ้งยูคาเนาะค่ะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง ที่มันออกอีก อุ้ย นี่เด้ เอา แม่มึงพี่น้อง อุ้ย กะต่าข่อยสิคว่ำ ป๊าด นี่เด้พี่น้อง นี่อีกมุม ยุมหนึ่งค่ะ นั่น เห็นบ่ค่ะ นั่น เบิ่งแน่พี่น้อง กำลังงามๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเก็บเห็ดซอยข่อย หมานๆแล้วค่ะ มื้อนี้หมานหมาน เบิ่งแน่ เอ๊ะ แต่ดอกกำลังงาม นี่จ้าพี่น้อง โทรให้ยายนางมาเก็บซอย เก็บบ่ มันสิเก็บไหวบ่ฮะ นั่นคือหลายแท้หั่น โอ้ย พุ้นน่ะ เอ้า มีดเอามานำอยู่ก็บ่ได้มีเวลาปาดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวจั่งไปนั่งปาดทีเดียว ปาด พี่น้องมาออกหลายแท้ กำลังงาม กำลังงามเลยค่ะแม่ หาเบิ่งอีกค่ะ มีม พี้อีกดอกหนึ่งแม่ค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้า นี่เห็นพอพุ่มๆนี่ เบิ่งแน่ นี่ กำลังพ่นขึ้นมาค่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ยตาย เบิ่งนี่ งามบ่ค่ะ พี้ดอกหนึ่งอีก จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย หมานคักหมานแน่มื้อนี้ เอ๊ะ จุ่มเดียวนี่แหม เงาเดียวนี่แหมค่ะพี่น้อง มาหลายแท้ กำลังงามๆเลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ แหม ยุมนี่แหม ดอกนี้ดอกน้อยๆอยู่ค่ะ นี่ดอกน้อยๆนี่บ่เอาดอกเนาะ อุ้ย นี่ได้จุ่มหนึ่งแหม นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าด เจ้าดอกกำลังงาม อ้อๆแอะๆ นี่ มีแต่อ้อๆเลยค่ะ ดอกน้อยๆนี่บ่เอาดอก เพื่อมาเก็บมื้อลุนให้มันใหญ่เนาะค่ะ ไป ย่างเบิ่งอีกกันนะค่ะพี่น้อง มีอีกบ่ พุ้นย่างไปทางป่าพุ้น พุ้นทางยูคาพุ้น ต้นยูคาพุ้นเนาะค่ะ พุ้นฝั่งสาเนาะ ไปค่ะพี่น้อง อ้าว นี่เด้อีกซุ่มหนึ่ง แม่เกือบมันข่อยเหยียบ หันดากหันก้นมา มาพ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย นี่อีกหมู่หนึ่งจ้า นั่นค่ะพี่น้อง อีก นี่อีก เห็นพอพุ่มๆนี่ นี่ค่ะ นั่น โอ้ย เอาหมานคักแท้มื้อนี้ ข้อยนึกว่าข้อยสิบ่หมานปานนี้ โอ้ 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 ข้อยสิตก ข้อยสิตกคูนะ <laughs> เป็นคูเดียวกันที่มันออก จ้ะพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย ค่ะ โอ้ย ตก ตก <laughs> ข้อยมื่นจ้ะพี่น้อง ข้อยมื่นคันแท้คันคู ได้หลายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บทีเดียวนะคะ วันนี้หมานๆแล้วยายนง ยายนงหมานเห็ดค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า ไปย่างต่อค่ะ ย่างหาเบิ่งอีกค่ะ มีอีกบ่น้อ หาเบิ่งอีกก่อน อยู่ฝั่งสาน้ำนี่ล่ะ นี่มีสาน้ำอยู่นี่ มีป่ายูคา มันก็ฮกจักหน่อยเนาะค่ะ มันฝนมันตกแล้วหญ้ามันก็ขึ้นค่ะพี่น้อง พ้ออีกบ่น้อ สีใบไม้กับสีเห็ดก็แม่นสีเดียวกัน อุ้ย นี่เด้ดอกหนึ่งแม่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ นั่น เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ได้อีกแล้วจ้า กำลังอ้อๆ งามๆ โอ้ย เห็นอันเห็ดขึ้นมาแล้วมันสิเหลียวเห็นบ่ มันคืออันฮก อันคือใบไม้อันปิดเนาะค่ะเนาะ ไปจ้า ย่างเบิ่งอีกค่ะ ย่างเบิ่งอีก ย่างเบิ่งอีก หม่นป่ามื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาหม่นป่าหาเห็ด หมานอยู่ดอกค่ะ ได้เคิ่งตาแล้วเด้ คราวเดียว โอ้ย โอ้ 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 นี่อีกบ่เนาะ อุ้ย นี่เด้ เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ไง เจออีกแล้วค่ะ อุ้ย กำลังงามกันเลยค่ะ นี่ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปตัดเห็ด เอ้ย เดี๋ยวไปตัดขาทีเดียว จ้า ย่างต่ออีกค่ะ หาเบิ่งอีก หาเบิ่งอีก เผื่อมีอีกค่ะ